The Ghost of Gyeonggi Provincial Government Complex หรือผีแห่งอาคารราชการจังหวัดกย็องกี ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าผี ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของเกาหลีใต้ อาคารนี้เคยเป็นสถานที่สำคัญในสมัยอาณานิคมญี่ปุ่น และมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้มันกลายเป็นแหล่งรวมของความหลอนและวิญญาณ อาคารราชการจังหวัดกย็องกีตั้งอยู่ในเมืองซูวอน ซึ่งเป็นเมืองในเขตจังหวัดกย็องกี ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงโซล อาคารนี้สร้างขึ้นในช่วงปลายสมัยการปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่น ในเกาหลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เอส และเป็นสถานที่ที่สำคัญในการบริหารจัดการภาครัฐในสมัยนั้น อาคารถูกออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่มีสไตล์คลาสสิกและสวยงาม แต่ในขณะเดียวกันก็ซ่อนความมืดมิดไว้ ในประวัติศาสตร์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในช่วงที่ญี่ปุ่นปกครองเกาหลี อาคารแห่งนี้ถูกใช้เป็นศูนย์กลางในการปกครอง และคุมขังคนเกาหลีที่ต่อต้านอำนาจญี่ปุ่น หลังจากที่เกาหลีได้รับเอกราช อาคารนี้ก็ยังคงถูกใช้เป็นสำนักงานของรัฐบาลท้องถิ่น และสถานที่สำหรับการประชุมของเจ้าหน้าที่ แม้ว่าภายหลังอาคารจะได้รับการปรับปรุงใหม่ และถูกใช้งานต่อไป แต่ประวัติศาสตร์ที่ยากลำบากของมันยังคงทิ้งร่องรอยให้กับพื้นที่แห่งนี้ เรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับผีแห่งอาคารนี้ มักจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณของคนที่เสียชีวิต หรือถูกทรมานในช่วงเวลาของการปกครองของญี่ปุ่น ในช่วงสงครามและการขัดแย้ง มีการรายงานเกี่ยวกับการทรมานและการประหารชีวิตผู้ที่ต่อต้านอำนาจ เชื่อกันว่าในขณะที่การประหารชีวิตเกิดขึ้น ในบางพื้นที่ของอาคาร วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่นั้น ไม่สามารถไปสู่ภพหน้าได้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องผีนี้ เกิดขึ้นในช่วงที่เจ้าหน้าที่ทำงานในเวลากลางคืน หลายคนรายงานว่า ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องต่างๆที่อยู่ในอาคาร เช่นเสียงฝีเท้า เสียงเคาะประตู หรือแม้แต่เสียงของการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ เสียงของคนที่เรียกชื่อพวกเขา หรือแม้กระทั่งเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากห้องที่ปิดมิดชิด หลายคนที่เคยทำงานในอาคารนี้ ในช่วงเย็นหรือกลางคืนกล่าวว่า เห็นเงาของบุคคลที่เดินผ่านไปมาภายในห้องที่ว่างเปล่า บางคนเห็นวิญญาณของผู้หญิงในชุดดั้งเดิม ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหญิงสาวจากยุคอาณานิคมญี่ปุ่น เธอยืนอยู่ในมุมที่ไม่คาดคิด และมองมาที่พวกเขาด้วยท่าทางเศร้า บางครั้ง เงาของผู้หญิงในชุดขาวที่ไร้ใบหน้า และไม่สามารถระบุได้ว่าคือใคร ก็มักจะปรากฏในที่ต่างๆของอาคาร บางครั้งอยู่ใกล้หน้าต่างหรือมุมมืด หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดคือ กรณีของพนักงานที่ทำงานอยู่ในอาคารในช่วงดึก ซึ่งเมื่อเขากลับไปที่ห้องทำงานของเขา เขาพบว่า มีการจัดเก็บเอกสารที่ไม่เคยถูกจัดเก็บมาก่อน และบางครั้งเขาก็พบว่า เอกสารถูกขยับหรือเปลี่ยนตำแหน่ง โดยที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เมื่อเขาสอบถามกับเพื่อนร่วมงาน พวกเขาเผยว่า เคยมีคนที่พูดถึงการเคลื่อนไหวของเอกสารเหล่านั้น และบางคนเชื่อว่า ผีของผู้ที่เคยทำงานในอาคารนั้นจะปรากฏขึ้นเพื่อเตือน หรือเคลื่อนไหวสิ่งของต่างๆ หลายคนที่เคยไปเยือนอาคารในเวลากลางคืน ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่ไม่มีผู้มาเคาะ หรือบางครั้งเสียงที่มาจากห้องที่ปิดสนิท บางคนกล่าวว่าพวกเขาเคยรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของพื้นหรือผนัง เหมือนกับมีใครบางคนเดินอยู่ในห้องข้างๆ หรือบนชั้นที่อยู่เหนือพวกเขา แม้ว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น บางครั้งเสียงเคาะประตูหรือเสียงฝีเท้าจะดังขึ้น ในช่วงเวลาที่มืดที่สุด ทำให้ผู้ที่อยู่ในอาคารรู้สึกถึงการถูกจับตามอง จากบางสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ เรื่องราวอีกประการหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับอาคารราชการจังหวัดกย็องกีคือ วิญญาณของคนที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยจากการทรมานในอดีต เนื่องจากประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการปกครองของญี่ปุ่น ผู้คนที่เคยถูกจับกุมและถูกทรมานในอาคารนี้ บางครั้งถูกกล่าวถึงว่าไม่สามารถไปสู่ภพหน้าได้ เนื่องจากความโกรธแค้นที่พวกเขายังเก็บไว้ ในบางคืน เมื่อเสียงและเงาที่ไม่สามารถอธิบายได้เริ่มดังขึ้น ผู้คนในพื้นที่บางคนเชื่อว่านั่นคือนิมิตของวิญญาณ ที่ยังไม่สามารถไปสู่การพักผ่อนอย่างสงบได้ ปัจจุบัน อาคารราชการจังหวัดกย็องกีถูกใช้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ ถึงแม้จะมีการปรับปรุงและฟื้นฟูอาคาร ประวัติศาสตร์และตำนานที่เกี่ยวข้องกับมันก็ยังคงอยู่ แม้ว่าจะมีการท่องเที่ยวเพื่อชมอาคาร ที่มีความงามทางสถาปัตยกรรม แต่วิญญาณจากอดีตยังคงเป็นที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวาง และเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีแห่งอาคารราชการจังหวัดกย็องกี ยังคงหลอกหลอนและเป็นที่สนใจ ของผู้ที่อยากสัมผัสประสบการณ์ที่ลึกลับ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนในท้องถิ่น และกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานเมือง ที่ถูกเล่าขานต่อไปในหมู่ผู้คนที่มาเยือนพื้นที่นี้